ว่าด้วยการซื้อรถ BM มือสองนะครับเพื่อนๆ หลายๆคนคงจะคุ้นเคยกับการไปดูรถตามเต็นท์นะฮะหรือว่าส่องตามกลุ่มซื้อขายบน Facebook แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบครับว่าเขามีการขายรถ BM มือสองนั้นผ่านศูนย์นะครับหรือว่า dealer ของ BMW อย่างเป็นทางการ ตรงนี้เขาเรียกว่า BMW Premium Selection นะครับซึ่งเป็นรถมือสองที่ลูกค้าเนี่ยเอามา trade แล้วก็ออกรถป้ายแดงคันใหม่ไป ทาง BM นะก็เอามาจัดการเก็บงานแล้วก็เอามาตั้งขาย ทีนี้เนี่ยไอ้รถ Premium Selection เนี่ยมันมีข้อดีอย่างไร มันต่างกับรถเต็นท์ยังไง และราคามัน diff กันเยอะไหม มีอะไรที่ควรจะรู้บ้างนะครับ วันนี้พี่อาร์ตจะพาไปเที่ยวศูนย์ BM ที่ขายเฉพาะรถมือสองเท่านั้น เฮ้ย มันเจ๋งมากๆนะครับ กับปกติที่เราจะเจอศูนย์ที่ ด้านหน้าจะเป็นรถมือหนึ่งแล้วก็ต้องการมือสองก็เดินไปด้านหลังจะเป็นอีกโซนหนึ่ง บางศูนย์นั้นชั้น 2 ขายมือหนึ่งชั้นล่างขายมือสอง แต่ศูนย์นี้ครับ ทั้งศูนย์ขายเป็นรถมือสอง Premium Car Selection เท่านั้น แล้วคราวนี้นะครับเรามากันที่ Premium Used Car by Europa Motor นะครับ ตรง talingchan มาไม่ยากครับ เปิด Google Map เจอเลยแต่ระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเปิด Google Map มาเนี่ยจะเจออยู่ 2 ที่คือ Europa Motor ราชพฤกษ์นะครับ ซึ่งเป็นอันนั้นเป็นโชว์รูมรถใหม่ เลยมาหน่อยนะครับ กับรถใต้สะพานจะเป็น Europa Motor ที่เป็นรถ used car บน Google Map จะเขียนว่า Europa Motor talingchan นะเพื่อนๆ ข้างในจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมนัดกับน้องไปแล้วเดี๋ยวเข้าไปคุยกันว่ามันอะไรยังไงบ้างนะครับ พอตรงนี้นะครับเข้ามาอยู่ด้านในของยูโรป้านะครับเป็น Premium Used Car by Europa Motor นะฮะ talingchan
ใช่ค่ะ
ก็คุณอายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอาร์ต
วันนี้ขออนุญาตรบกวนคุณอายนิดนึงคุณอายแนะนำตัวนิดนึงครับเป็น
ค่ะ ค่ะ อาไอรีวิวนะคะ เป็น Marketing ของ BMW Europa Motor ค่ะ หลักๆก็คือจะดูแลรถ used car เป็นหลักเลยค่ะ
ก็คือวันนี้เราจะนั่งคุยกันแหละเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งใจจะพามาดูรถมือสองที่เป็นรถที่ผ่านการประเมินผ่านการดูแลนะครับจากศูนย์มาอย่างดี
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยหลายๆท่านที่เป็น FC ผมเนี่ยคือเพิ่งกระโดดจากรถญี่ปุ่นเป็นรถยุโรปเนี่ยอาจจะเฮ้ยงงเฮ้ยยังไงกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยขออนุญาตเวลาคุณไอนิดนึงมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ยินดีเลย
ขั้นตอนคือคนมาออกป้ายแดง
ค่ะ
แล้วก็เทรดรถเก่า
ซึ่งรถที่ทางศูนย์นำมาจำหน่ายเนี่ย อันดับแรกเลยเป็นรถที่ยังมี BSI และ Warranty เหลืออยู่
แบบหมดแล้วมีไหม
ก็มีบ้างนะคะถ้าไมล์น้อย
<laughs> เอาไมล์น้อยหมายความว่าที่นี่จะคัดคุณภาพ
อ่า ใช่ค่ะ
เป็นพิเศษคือไม่ได้ว่าลูกค้ามา
ใช่
trade 100คันก็ถูโชว์รูม100คันที่เขาคงไม่พอจอดเขาจะคัดที่จะเน้นเป็นมี BSI เหลือ
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยนี่กี่เดือนครับหลักๆ
6 เดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ายังเหลืออยู่
คืออย่างน้อยคือ6เดือนแต่บางคันถ้าไมล์น้อยจริงๆสวยจริงๆก็รับได้ใช่ไหมฮะที่คำว่ารับหมายความว่ารับขึ้นบนโชว์รูมแต่ว่าจริงๆรับทุกคัน
ใช่ก็รับ ค่ะ ค่ะ
จะไมล์มากไมล์น้อยปีอะไรก็มา turn ได้หมด
นำมา เช็คก่อน ใช
ซึ่ง่จริงๆวันนี้แอบบอกว่าที่นี่มีงาน
ใช่ค่ะ
เป็นงานอะไรนะครับ
งาน Europa Motor Trade Up Weekend ค่ะ
มีวันนี้วันเดียว
วันนี้วันเดียวจริงๆก็คือจะจัดพิเศษอาจจะแบบเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถติดตามได้ทางเพจ
เดี๋ยวขึ้นเพจไว้ให้นะครับจริงๆวันนี้เผอิญไม่ใช่เผอิญหรอกตั้งใจมาวันนี้เพราะคุณนายแจ้งว่าเอ้ยวันนี้มันมีงานเราก็อยากมาดูบรรยากาศว่าการเทรดรถยังไงอะไรยังไงแต่เดี๋ยวทิ้งไว้ท้ายคลิปเรามาคุยเรื่องหลักของเรากันก่อนว่า
ใช่ ค่ะ
Premium Used Car นั้น1 BSI เหลือ
ค่ะ
ถ้าไม่เหลือรถต้องสวย
ใช่
ไมล์แท้แท้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นศูนย์
ไมล์แท้
BM เองตรวจสอบประวัติได้
ค่ะ ค่ะ
เอาไมล์แท้แน่นอนนะครับซึ่ง ในมุมของช่องเราเนี่ยจะเป็นรถมือสองซะเยอะพักหลังก็อย่างที่เราบอกไปซื้อตามเต็นท์บ้างซื้อตามพวกกลุ่มใน
อืม
Facebook บ้างพูดตรงๆนะไม่ได้ว่าอะไรใครนะครับคือกลับไม่น่ากลัวมากอ่ะคือซื้อกับทางศูนย์
ค่ะ
BM ก็แน่นอนเนาะเขามีบริษัทแม่ดูแลกำกับอยู่
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือสามารถตรวจสอบประวัติได้เนี่ยสำคัญจริงๆเพราะว่าบางท่านอ่ะถ้าเกิดซื้อรถมือสองบางท่านอาจจะแบบกังวลว่าเอ๊ะเจ้าของเดิมอ่ะเขาดูแลรถดีไหม
ใช่ อ๋อคือหมายว่าการ service การเปลี่ยนอะไหล่ครบแล้วหรือยังไอ้นั่นเคยทำหรือยัง
แล้วรถมีโอ้ ใช่ เช็คระยะครบตามกำหนดไหมแล้วก็
อ๋อ
มีอุบัติเหตุอะไรมาบ้างหรือเปล่าบางท่านเออ
ใช่เพราะว่าถือข้อมูลอยู่ในมือทั้งหมดก็คือสะดวกกว่าเพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้อง
ใช่
inbox มาถามว่าพี่ครับแนะนำคนเช็คไมล์แท้ให้ทีอะไรอย่างเงี้ย
คืออันเนี้ยเรารู้ตั้งแต่ลูกค้าท่านแรกว่าเขาออกรถที่ไหนแล้วเขาเข้า service ยังไงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งลูกค้าที่จะมาดูรถคนท่านต่อไปที่จะมาเป็นเจ้าของเนี่ยจะอุ่นใจแล้วก็ รถชนหนักอะไรน้ำท่วมอะไรเงี้ยเราไม่มีแน่นอนอยู่แล้วใช่ค่ะ
เราจะไม่เอาขึ้นโชว์รูม คือทีนี้หมายความว่าถ้าซื้อรถแบบเนี้ยคุณจะสบายใจจุดใหญ่ๆไปได้
ค่ะ
จุดต่อมาคือการดูแลรถยนต์ต่อเนื่องหมายความว่ารับมาแล้วทำไงต่อแล้วถ้าอย่างสไตล์ผมนะเราก็เก็บชุดใหญ่เลยอะ
อ่า
แล้วที่นี่แหละครับ
อันนี้ไม่ต่างกันค่ะ
ไม่ต่างกันอ้าวผมตกงานแล้ว
เราก็จัดชุดใหญ่เหมือนกัน มีรถขายตามสภาพเลยคือที่เนี่ยมีทั้งซีรีส์3ซีรีส์5
เดี๋ยวให้คุณนายพาไปดู
X1 โอ้เยอะมากค่ะ
ไปดูกันก่อนเบรกแป๊บหนึ่งไปดูรถกัน ครับเมื่อกี้คุณอายทิ้งไว้ว่า รถขาดตามสภาพไม่มีเลยหมายความว่าสีตัวถัง
ไม่มีสวยทุกคัน
เช็คก่อน
ค่ะ
แล้วก็มีระบบตรวจเช็คอย่างถูกต้อง
ใช่อันดับแรกรับรถเข้ามา ทางเราจะมีทีม service นะคะ ตรวจเช็ครถแบบ 360 องศา ตรวจทั้งภายนอกภายใน ยกรถขึ้นไปบนห้อย ดูข้างใต้ เอ๊ะ ต้องเปลี่ยนโอ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
วางพลิกคว่ำลงมาแล้วดูอ๋อไม่ใช่ ช่าง BM ตรวจรับซื้อรถ BM เช็คประวัติดูแลรักษาทั้งหมดแบบไม่ขาดสภาพผมขออนุญาตพูดนิดนึงเนาะ
ได้เลยค่ะ
คือว่าในมุมของผมผมมองว่ามันค่อนข้างง่ายเพราะว่า BSI มีอยู่แล้วแล้วเขาไปสู่ BM เองเขาตรวจสอบแล้วก็
ใช่ ใช่
จัดชุดใหญ่
ใช่
ตามที่ถูกกฎของ BMW
ค่ะ
เหมือนกับเพื่อนๆซื้อรถเต็นท์แหละเอ้ยพี่ BSI เหลือนะพี่เอาไปทำต่อได้เลย
อืม
อันนั้นก็คล้ายๆกันพี่แต่เนี้ยทำให้เสร็จแล้ว <laughs> เรียบร้อย
ค่ะ ทำเรียบร้อย
แล้วก็ตัวถังเห็นเมื่อกี้ว่ามี
ไม่ต้องกังวล
section ใหม่ที่ทำสีโดยเฉพาะอยู่ด้านหลัง
ใช่ ความพิเศษก็คือของสาขานี้ ด้านหลังจะมีศูนย์ซ่อมสีและตัวถังของเราเองในการปรับสภาพรถ used car ก่อนนำขึ้นโชว์ อย่างเช่น รถมือสองบางคัน มีรอยหินดีด เก็บหมดเลย
ก็คือเรียกว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างทุกอย่างเช็คหมดสีเก็บให้เรียบร้อยนะครับสวยงาม
เรียบร้อยเหมือนใหม่เบาะเอาให้ตึงให้เนี้ยบ
ภายในเบาะเบอร์ปุ่มเปิมตรงไหน มือชอบจับเหนียวเปลี่ยน
ใช่ เปลี่ยนยาง
ออก BSI ลืมไปอ๋อยางเปลี่ยนด้วย
บางคันยางเก่าแล้วหรือว่ายางไม่สภาพไม่โอเคอ่ะช่างเราตรวจแล้วก็เปลี่ยน
ที่นี่เนี่ยยางให้ขึ้นโชว์รูมเนี่ยเก่าสุดปีอะไร
จริงๆก็ประมาณปี 2019 2020 ประมาณนี้
เราถ่ายคลิปนี้ปี 2022 นะครับก็ประมาณ 3 ปี
ค่ะ ค่ะ
2-3 ปีจริงมันอยู่ใน range ที่ใช้งานได้ไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้น้
ใช้งานได ใช่
อ๋อแต่ถ้าเก่ากว่านั้นก็จะจับเปลี่ยนใหม่
ค่ะ
ส่วนราคาเนี่ยเมื่อกี้เราเดินไปดูรถกันมารอบหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อนๆคงเห็นราคาที่เขาตั้ง พร้อมกับโปรโมชั่นที่เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถโปรโมชั่นขั้นอะไรแล้วเหมือนมาขายของเลยเนาะ รถไฮไลท์คันแรกนะครับเป็น
คันนี้เลย BMW X2 20i M Sport ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถประกอบนอกทั้งคันเลยค่ะ เป็นรถปี 2017 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 66,000 กิโลเมตรค่ะ มาพร้อม BSI 10 ปี หรือที่ระยะทาง 100,000 กิโลเมตรนะคะ Warranty คุ้มครอง 5 ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ ราคา 1,790,000 บาท แต่พิเศษวันนี้มีงาน Europa Trade Up Weekend เราก็เลยจัดราคาพิเศษมาให้นะคะ ลดไปเลย 100,000 บาทค่ะ ราคาเพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ย้ำเลยนะครับถ้าชอบรีบมาซื้อให้ทันเพราะว่า
ใช่
มันไปเร็วมาก
ไปเร็วมาก
ผมเดินถ่ายซีรีส์5 520D นะ G20 อะ
ไปแล้ว
จองหมดแล้ว หมดอารมณ์เลยอะ
แต่เดี๋ยวเรามาอีกเดี๋ยวเรามาอีกโอเค
เอามาอีกไหมโอเคโอเคมีคันที่เป็นรถราคา100,000ใช่ไหมฮะ
ใจเย็นๆอีกคันหนึ่งรถ90,000
รถ 90,000 อันนี้รถ 100,000 อันนั้นรถ
ใช่ใช่
90,000 อ่ะมาดูกัน
ใช่ มาดู
คันต่อมาคือ
คันนี้ค่ะ รถที่ฮิตที่สุดของ BMW คือ BMW X1 ค่ะ คันนี้เครื่องแรงมากๆเลยนะคะ เป็นรุ่น X1 20D M Sport ค่ะ มาพร้อมกับสีพิเศษนะคะ เป็นสีเทา ด้านในดูสิคะ เบาะสีดำนะคะ เท่มากๆเลย รถคันนี้ปี 2018 ค่ะ เลขไมล์ประมาณ 65,000 กิโลเมตรนะคะ BSI คุ้มครอง 6 ปีหรือที่ระยะทาง 120,000 กิโลเมตรค่ะ Warranty คุ้มครอง 6 ปีไม่จำกัดระยะทางนะคะ ราคา 1,590,000 บาท ในงานนี้พิเศษค่ะ คันนี้นะคะ ลดไปเลย 90,000 บาทค่ะ ราคาเพียง 1,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ไปดูรถไฮไลท์มาแล้วเป็น
ค่ะ
น่าซื้อมากๆจริงแอบเมาส์ก่อน ห้ามเบื่อนะมัน
พี่อาร์ตชอบคันไหนหรือเปล่า
ก่อน
มีคันไหนเล็งๆไว้หรือเปล่าวันนี้ต้องโดนหรือเปล่า
โอ้โหกำลังจะเมาส์ ก่อนจะมาเนี่ยนะผมไปดูคลิปของช่องของ Europa Motor นะเดี๋ยวขึ้นให้
ค่ะ
เฮ้ย 320 GT ผมต้องโดน
เด็ด จองหมดแล้ว
หมด คือแทบจะกลับแทบจะไม่ถ่ายเลยวงนี้ไม่เอาแล้วงอน
แม้ มีคันหนึ่ง
กลับมาที่ราคาเนี่ยเมื่อกี้เพื่อนๆคงเห็นไป2รอบเราเดินดูราคากันมาแล้วเนี่ย ราคา พาดพิงดีไหม เทียบกับเต็นท์ดีกว่าเราอย่าไปเทียบตามกลุ่มซื้อขายเลยเพราะอันนั้นน่ะ เป็นรถบ้านที่คุณซื้อมาก็ต้องไปชมเองแต่ถ้าเกิดเป็นพวกพี่ๆที่เป็น
ค่ะ อ่า
FC ที่เป็นผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆที่อาจจะไม่สะดวกอยากจะได้รถที่แบบพร้อมใช้งานเลยผมว่า Premium Used Car เป็น option ที่ดี
ค่ะ
ในราคาที่แตกต่างจากรถพวกนั้นแค่ไหนรถเต็นท์หรือรถบ้านเนี่ยถามแบบตรงๆเลยตั้งราคาทีหนึ่งเนี่ยตั้งอิงจากราคาตลาดหน้าเต็นท์หรือเปล่า
ใช่จริงๆอ่ะตรวจสอบตามเว็บไซต์ต่างๆเช็คได้ว่ารุ่นนี้ปีนี้ไมล์ประมาณนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เราก็ไม่ได้อยาก
คือ
ตั้งให้มันโดดนะคะ
รถทำจนเสร็จหมดแล้วเนี่ยพร้อม่ใช้งานเก็บสีด้วยเก็บภายในด้วยพ่นสีบงสีบอปุ่มเปลี่ยนมือจับเหนียวเปลี่ยนสีแก้เครื่องเกียร์ช่วงล่างใน
ใช ค่ะ
BSI เคลมให้หมด
ใช่
แพงกว่ารถเต็นท์เท่าไหร่
นิดหน่อยจริงๆไม่เยอะนะบางคันอาจจะเท่ากันด้วยเพราะเราถ้าเราตั้งสูงเราก็รู้ว่าลูกค้าที่
กี่เปอร์เซ็นต์ ก็หนีแต่นี้ราคาไม่หนี 5%
ไม่หนีกันนิดๆหน่อยๆ
รถปีอ่อนๆเนี่ยพวก2ปี ไม่เกินบวกลบนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าจะเป็นเต็นท์เองที่ขายตามสภาพเนี่ย เขาก็ขายได้ตามสภาพเลยเพราะว่ารถ2ปีเนี่ยส่วนมากไม่ช้ำ
อืมแต่เขาตามสภาพไงเราไม่ตามสภาพ
แต่ที่นี่เนี่ยแม้จะเป็น2ปีเอาขึ้นมาเนี่ยก็ยังต้องตรวจ
<laughs> ค่ะ ใช่
ตามรายการทั้งหมดที่เราเล่ามาตั้งแต่ต้นคลิป
เก็บงานก่อนค่ะช่างเราแบบไม่ได้อยากทำ
แล้ว เห็นว่าเมื่อกี้บอกว่าสมัยก่อนจะมีแบบ BSI หมดคนซื้อรถมือสองหลายคนเคยถามทาง inbox มาว่า
มีปัญหายังไงบ้าง
BSI หมดแล้วพี่ซื้อต่อดีไหมเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
อืม
BSI
ไม่มีแล้วค่ะ
เลิกแล้ว
แต่ว่ามีอันใหม่มาให้
มีคือ
เรียกว่า BMW Premium Selection หรือชื่อย่อคือ BPS
คล้ายๆ BSI
ใช่
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณนาย
Warranty คล้ายๆ Warranty
เป็น Warranty
ใช่ค่ะก็จะดูแลหลักๆเลยคือบางคนมองว่า ถ้าเกิดซื้อรถมือสองไปราคาถูกใจเลขไมล์โอเคแล้ว BSI Warranty ใกล้จะหมด
อืม
จะทำยังไง ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ซื้อรถ BMW มือสองจะกังวลในส่วนนี้ซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยจะครอบคลุมหลักๆ3หมวดด้วยกันนะคะอันแรกค่ะจะเป็นในเรื่องของ เกียร์ระบบส่งกำลัง
อันนี้จะประกอบด้วยเกียร์เพลาท้ายเฟืองท้ายนะครับคือทางศูนย์ใช้คำว่าระบบส่งกำลังก็คือจะรวมทั้งยวงเลย
ค่ะ ใช่
ที่ขับขึ้นรถไปข้างหน้า
ค่ะ
แต่ไม่รวมช่วงล่างนะฮะในส่วนที่ 1ส่วนที่2ก็คือ
ใช่ เครื่องยนต์
เครื่องยนต์เนี่ยเมื่อกี้ผมมีแอบถามแล้วล่ะผมช่วยรับให้มันสั้นๆเดี๋ยวเพื่อนจะได้ไม่งง
ค่ะ
เครื่องยนต์เนี่ยคือเครื่องเลยรอบเครื่องไม่นับ ส่วนควบอื่นๆไม่นับนะครับเครื่องเนี่ยหมายความว่าตั้งแต่ วาล์วลูกสูบแหวนสูบปลอกสูบก้านสูบทั้งหลายแหล่แต่น้ำมันซึมไม่นับอันนั้นถือเป็นอุปกรณ์ยาเป็นประเก็น
ค่ะ
ไม่ได้ครอบคลุม ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้แพงมากนักถ้าเกิดเอามาซ่อมทีหลังนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดสุดท้ายคือ
ค่ะ กลไกไฟฟ้า
กลไกไฟฟ้าเนี่ยครอบคลุมเกือบทั้งหมดที่เป็นไฟ่ฟ้า
ใช
จุด challenge คือไฟหน้า
อืม
ที่ถ้าเกิดเป็นไฟหน้า adaptive
ค่ะ
เลี้ยวตามพวงมาลัยอันนี้
ครอบคลุม
นับแต่ถ้าเกิดไฟหน้าธรรมดา
ค่ะ
ไม่นับ
ค่ะ
กระจกพับไฟฟ้านับ tailgate easy อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
นับ Contactless Tailgate
contactless tailgate นับ
นับ
คือเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนับหมดนะเพื่อนๆ3จุดเนี้ยคือครอบคลุมทั้งหมดที่เมื่อกี้เราแอบแซวว่าก็มีแถมเลือกรับได้ไม่เอาก็ได้
ใช่รถ ใช่ค่ะ ใช่เป็นส่วนลดแทนอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่
แต่ที่เมื่อกี้คุยเนี่ยคุยและ detail มากๆเนี่ยคือว่า
มองว่าคุ้มมาก
BPS รับเลยครับไม่ต้องคิดเพราะอะไร
ใช่ คุ้มมาก
เพราะว่าครอบคลุม3อย่างนี้เนี่ยคุณได้ฟรีนะ
ค่ะดูแล
เงื่อนไขคือคุณควรจะนะครับใช้คำว่าควรจะอย่างยิ่ง service ต่อเนื่องที่ศูนย์นะครับสไตล์ผมเนี่ยเราซื้อยูโรป้า
ค่ะ
แล้วก็กลับมา service ที่ยูโรป้าซึ่ง BPS เนี่ย จะครอบคลุมตัวแทน BMW เฉพาะสาขาที่ร่วมรายการหมายความว่าศูนย์ BM ทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ย ไม่ได้ทุกที่
ค่ะ
นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆมันค่อนข้างเยอะสอบถามเซลล์สอบถามทาง Europa Motor ได้โดยตรงแต่ที่ผมจะแรปให้ฟังก็คือว่าทำไมต้องเอา
ใช่
แล้วผมว่าเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายว่าทำไมต้องซื้อรถ dealer BMW เป็น premium selection แล้วทำไมต้องรับ BPS เพราะว่า ถ้าคุณไม่รับ ซื้อที่หลังไม่ได้พี่คุณซื้อรถมือสองมาใช้ไปทั้ง2ปี
ค่ะ
BSI หมดจะติดต่อขอซื้อ BPS กับทาง Premium Used Car ไม่ได้
ไม่ได้
ต่อให้คุณมาซื้อที่ Premium Used Car แล้วคุณขับรถออกไปคุณต่อราคาเสร็จให้ผมไม่รับแล้วขับไปสัก2วันกลับมาใหม่
ค่ะ
ไม่ได้
ใช่
คุณจะต้องรับไปพร้อมรถ
ใช่ตัดสินใจในวันจองเลย
ดังนั้นเลยบอกว่าไม่ต้องคิดครับ BPS เนี่ย
ค่ะ คุ้มไหม
แถมมาคุ้ม
<chuckles>
คุ้มคุณเพียงแต่เข้าตรวจเช็คระยะ
ค่ะ
ที่ศูนย์ BMW ที่ร่วมรายการเท่านั้นเองนะครับซึ่งผมมองว่าในมุมของคนคำนวณเนี่ย
ใช่
ถามว่าคุ้มไหมยังไงก็คุ้มต่อให้เพื่อนๆจะบอกโอ้โหเนี่ยน้ำมันมีไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอากาศที่ศูนย์อาจจะแพงหน่อย
สมมุติเขาขับไปเกียร์พัง
คุ้มยิ่งกว่า
ต้องเปลี่ยนเท่าไหร่ค่ะ
โอ้โหจุก
จุกแล้ว
จุกแล้ว <laughs> จุกแล้ว เรามองในมุมถึงเบิกของใหม่นะไม่เอามือสองมาใส่นะ
อืม
อย่าลืมนะครับสไตล์เราซ่อม BM ให้เป็น BM นะครับ
อ่า
อย่างเอาไฟหน้า Adaptive ก่อน เกิดมันพังอ่ะโอ้อ้วกเลยนะ <laughs> คือคุณถ่ายแล้วมันสูดได้อีกหลายรอบเลย
อืม <chuckles>
รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับสอบถามรายละเอียดกับทางตัวแทนกับทางศูนย์ยูโรป้ามอเตอร์ได้อะไรต่างๆว่ามันมี1ปีมี2 ปีกี่กิโล
ใช่ ซึ่ง อืม ราคาจะแตกต่างกันแต่ว่าหลักๆก็คือจะครอบคลุมจนถึงระยะทาง200,000กิโลตัว BPS นี้
ซึ่ง คือเขาเป็น 200,000 กิโล
ค่ะ
ก็มี1ปีมี2ปีให้เลือก
มันจะต่อจาก BSI Warranty ที่กำลังจะหมดอะค่ะถ้าหมดปุ๊บซื้อ BPS ต่อมันจะนับต่อให้เลย
หมายความว่าคุณซื้อรถวันนี้ผมออกรถกับ
ค่ะ
Premium Used Car จาก Europa Motor
ค่ะ
ผมมี BSI เดือน2ปีทีนี้แถมให้อีกปีหนึ่ง
อ่า ใช่
มันก็แถมมาเลยนะแล้วคุณก็ขับไปแบบไม่ต้องคิดพอหมด2ปีปุ๊บ
ใช่
automatic ต่อเลย
ใช่
นับต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่อง
ก็เรียกว่าครอบคลุม3จุดที่ซ่อมหนักๆนะครับเรียกว่าไม่งง
ใช่ ก็ไม่ต้องกังวลแล้ว
ใช่จบไปอีกปี2ปี
ค่ะ
กับจุดใหญ่ๆที่ทุกคนกลัวคือเครื่องเกียร์ กับไฟฟ้านะฮะ เราเล่าแล้วว่ารถ premium used car ของ BMW นั้นผ่าน dealer
ค่ะ
ข้อดีคืออะไรนะฮะตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อยหมดแล้ว2เนี่ยราคาต่างกับหน้าเต็นท์ไหม มันต้องต่างแหละเท่ากันนี้เต็นท์ตายหมดแล้ว
ต่างนิดเดียว นิดเดียว
แต่เขาจะแพงกว่าไม่เยอะนะเพื่อนๆถ้าสงสัยเนี่ยเปิดเว็บดูไม่ยากครับเปิดเว็บเทียบกันแล้วคุณก็จะรู้ว่าเฮ้ย diff ขนาดนี้นะคุณโอเคไหม
อืม
กับเวลาที่คุณไม่ต้องเสียอะไรเลยแค่เดินมาจ่าย่ตังค์จัดไฟแนนซ์แล้วเอาออกไป
ใช แล้วได้รถพร้อมๆกับบ้านไม่ต้องกังวล
แล้วขับ มี BSI เหลือ
ใช่
BSI หมดนะครับแนะนำให้ขอ BPS เพิ่ม
อืม
ความคุ้มค่าแน่นอนประหยัดเวลานะครับแล้วก็ได้ความสบายใจสุดๆคือประวัติคุณไม่ต้องหาคนมาเช็คคุณไม่ต้องไปจ้างคนมาตรวจสภาพรถให้โดนหน้ามาไหมโดนหลังมาไหม่
ใช
ที่นี่เขาไม่เอาขึ้นโชว์รูมเลยนะครับคุณได้ความสบายใจแล้วรถไม่โดนนะไมล์แท้ที่นี่ดูแลต่อถ้าเกิดจังหวะถึงต้องถึงดีลผ่านน้ำมันเครื่องหรือดีล
ใช
service ก็จัดให้เสร็จนะครับคุณไม่ต้องกลับมาอีกรอบหนึ่ง
่ ดูแลอย่างดี ค่ะ
เนี่ยคือสิ่งที่คุณจะได้กับราคาส่วนต่าง ไม่มาก
ซื้อรถที่เราอ่ะเหมือนลูกค้าได้รถใหม่เลยมันจะเป็นในเรื่องของการ service ด้วยมันครอบคลุมไปถึงตรงนั้นกับราคาที่จ่ายไป คือวันที่ออกรถอะพี่อาร์ตนี่คือรถมือสองแต่เราส่งมอบเหมือนรถใหม่เลยนะมียืนถ่ายรูปมอบช่อดอกไม้
ผมเคยได้โบอันเท่าฝากระโปรง
<laughs> แล้วก็มีทีม BMW Genius มาเดมรถให้คำแนะนำ
ปุ่มนั้นกดยังไงกดอย่างนี้พี่ปรับตรงนี้พี่เอาเท้าแหย่ตรงนี้แล้วขึ้นอย่างนั้น
ใช่ คือ บางคนไม่เคยขับรถยุโรปปุ่มเยอะจังงงบางคนมาเปลี่ยนเป็น Plug-in Hybrid
ต่อให้คนเล่นรถยุโรปมาตลอดเนี่ยพอมาขยับรุ่นบางทีมันหาไม่เจอคือรับรถเสร็จมี
โอ้โห แม่
Genius มา train ให้เสร็จให้เวลาคุณเต็มที่เลย
มี ใช่ ก็จะได้รับการบริการในส่วนนี้ไปและหลังจากนั้นเซลล์ก็คอยติดตามดูแลตลอดว่าเฮ้ยอย่าลืมเข้ามาเช็คระยะนะคะหรือว่าเอ้ยวันนี้มีกิจกรรมแวะมาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือว่าคุณจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว BMW ทันทีไม่ว่าจะเป็นรถมือสองก็ตาม
ใช่ ใช่ ก็จะมีดูแลตรงนี้ตลอดการใช้งานเลย
ก็เหมือนกับคุณเป็นเหมือนได้รถป้ายแดงจริงนะเนี่ย
เหมือนได้รถใหม่เออ
เข้าใจตรงกันแล้วนะครับสามารถปิดคลิปแล้วรีบวิ่งมาที่
ค่ะ
Europa Motor ตลิ่งชันได้
มาเลยค่ะ
แต่ถ้าใครรู้สึกว่ายังอยากจะฟังเราสองคนนั่งโม้กันต่อเนี่ย เมื่อกี้คุณอายเขาเล่าถึงการทำสีที่มีห้องทำสีที่สร้างมาเพื่อดูแลเคส
รถ premium used car
มือสองตลอดโดยเฉพาะ
ใช่
เป็นอุโมงค์เลยใช่ไหม
ล้ำมากเลยอ่ะ อยากให้ดู
ไปดูกัน
ไป
และนี่แหละครับอุโมงค์ไฟที่เราเล่ากันให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับเป็นอุโมงค์ที่รถเข้ามาก็
ค่ะ มาตรวจสภาพรถก่อน
หาลงหารอเขาจะมีขีดวง่ว่าตรงไหนต้องเก็บตรงไหนต้องซ่อมบ้าง
ใช เช็คอย่างละเอียดค่ะทำสีตรงนี้เลย
แล้วก็จะมีห้องผสมสีนะครับเป็นสีนกแก้วนะครับซึ่งต้องบอกว่ามาตรฐานสูงมากๆใครที่เล่นรถยุโรปจะรู้ว่าสีนกแก้วคือเบอร์ต้นๆอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีส่วนของการ masking การเก็บงานเรียกว่าเป็นขั้นตอนการเก็บสีที่ professional มากๆที่สำคัญคือทำเสร็จแล้วก็กลับมาอุโมงค์นี้ใหม่
ค่ะ ใช่ตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งว่าเก็บงานละเอียดเรียบร้อยดีไหมก่อนนำรถขึ้นโชว์รูม
จริงๆซ่อมเนี่ยที่ไหนก็ซ่อมได้แต่ไอเก็บสีเนียนๆเจ๋งๆเนี่ยแล้วก็เราไม่ต้องเสียเวลาเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าต้องที่นี่แหละ เห็นห้องอบสีก็แบบมาตรฐานนะช่างเทคนิคต่างๆเนี่ยดูแลรถเราเป็นอย่างดี
ใช่ได้มาตรฐาน BMW แน่นอนค่ะ
ใช่คือรถเนี่ยนะดูผ่านๆเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรแต่พอเจอพี่ช่างเขาวงเหมือนโกรธใครมา
<laughs> ละเอียด
ลายพอยเลยคันนี้คือ
<chuckles> ใช่ละเอียด
ยอมใจเลยอะการทำงานอุปกรณ์เครื่องมืออุโมงค์ไฟห้องอบสีคือโอเคมากๆนะผมมองว่าเป็นอะไรที่ครบเครื่อง
ค่ะ ค่ะ อืม มาตรฐานศูนย์ BMW เลย
ใช่อย่าลืมว่าคุณมาที่ศูนย์ BMW อย่างเป็นทางการนะครับส่วนใครที่สนใจ
ค่ะ
อย่างอีเวนต์ต่างๆนะครับงาน trade-in มีนู่นมีนั่นมีนี่พวกอีเวนต์หรือว่าโปรโมชั่นต่างๆนะครับเช็คได้ทาง
Facebook Page BMW Used Car by Europa ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้ทั้งหมดนี้เลยนะครับแล้วก็ติดต่อคุณอายก็ได้หรือว่าติดต่อเซลล์ท่านอื่นๆก็ได้นะครับซึ่ง่คุณอายเนี่ยจะเจอบ่อยมากบน
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช
YouTube นะครับที่
<chuckles>
จะรีวิวรถ
ใช่รีวิวรถค่ะ
ต่างๆผมชอบในนี้
อ่าให้รีวิวไปคุยกันได้นะคะ
เห็นไหม <laughs> ประมาณนั้นไปกดไลค์กด subscribe ช่องกันได้นะครับ
ฝากแฟนคลับพี่อาร์ตด้วยนะคะ <laughs>
โอเค อย่าลืมนะกดไลค์ช่องผมด้วย
กดไลค์อันนี้ก่อนแล้วมาตามดูอันนี้ต่อนะคะ
ก็ประมาณนี้ครับส่วนช่องทางต่างๆก็เดี๋ยวขึ้นให้หมดแล้วนะครับมี LINE Official ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะสอบถามมาได้
สอบถามกันได้นะครับโดยเฉพาะราคาลง rate ราคารถเข้าใหม่อะไรบ้าง
อ่า รถที่เล็งๆอยู่ทักมาได้ใช่
อัปเดตตลอด ดอกเบี้ยมีไฟแนนซ์อะไรให้เลือกบ้างประกันมีอะไรมีครบหมดครบวงจร
อ่า ใช่ ค่ะมากันได้
เรียกว่ามา trade รถคุณและเอารถ used car ที่คัดคุณภาพจัดส่งให้เสร็จแล้ว
อืม
เอากลับไปได้อย่างสบายใจนะพร้อมทั้ง
ใช่
BPS สำคัญมากผมว่าจุดเนี้ยชี้เป็นชี้ตายเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคคลิปนี้ยาวมากๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ตามชมคลิปยาวๆกันขอบคุณคุณอายขอบคุณยูโรป้ามอเตอร์
ค่ะ <chuckles> ขอบคุณพี่อาร์ที่มาแวะมาด้วยค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่เชิญผมมาในวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ bye